พ่อว่าแล้วแนวล้วนบลบวนครบถ้วนดีดาตกแต่งแปลงมาดวงภกามาลาเหยหอมหวนเฮาขวมเก้ากาบกาบก่อนก่อยน้อมกาถาพันพร้อมอ้อมหอมเหล่านี้ก่อนเหล่านี้ก่อนทอนทอบมอบลงบังคมพนมก่อนเอาพรบอนนี่สุภสีดีพร้อมเฮออมโหมงันสวงสิงสันบันขันควงถ่ายเขตของคืนคืนกองคืนคืนกองเป่าห้องซองสิงเสพเสียงเพียงเอียง
เจ้าว่าวัดประดู่ฉิมพลีหลวงปู่โต๊ะเมตตาเดินทางมาในงานพิธีเททองหล่อพระพุทธปางประจำวันวัดหนองสโหนเป็นมงคลยิ่งนี่โยมพี่อ้าวนี่นะโอ้ยโยมแม่ฉันก็ถือหัวใจนานไม่ยอมให้วางสักที คนบุญใหญ่ต้องถือนานๆนะ หาโต๊ะให้พระอาจารย์หน่อยแล้ววางหัวใจพระพุทธเจ้า โยมแม่มีทองมาด้วยไหม มีนะ ใครอยากสุขภาพต้อนรับหลวงพ่อพระครู อาจารย์บอย หรือกราบนิมนต์ก็นิมนต์ดูแลงานเดี๋ยวสักครู่อาจารย์นี่ตังนี้ตังนี้ โอ้อาจารย์บอยฉันมาแล้วกราบถวายการต้อนรับ พระครูวิสุทธิปัญญาภรณ์ นาเจ้าวาดวัดหนองกระนาเมตตาเดินทางมาถึงยังสถานลานพิธีนะอัญเชิญหัวใจพระพุทธเจ้านะตรงนี้โยมสาธุ ถ่ายรูปหน่อย สาธุถ่ายรูป โยมจ๋ามีโอกาสได้ปิดทองหัวใจพระพุทธเจ้าแค่ตอนนี้นะโยมหลังจากเททองเสร็จแล้วหัวใจและเครื่องในพระพุทธเจ้าชุดนี้นะจะบรรจุโยมแม่ นี่โยมแม่นี่ประธานโยมแม่ฉัน นี่โยมแม่รังสิตโยมแม่เกศนะเป็นเจ้าภาพหัวใจที่จะบรรจุในองค์พระพุทธนะ สาธุสาธุเงินไหลกองทองไหลมารวยล้านล้านที่รังสิตขอสักไร่ได้ไหม อาโยมแม่ทองอยู่ไหน เอานี่ใครอยากจะปิดทองนี่เดี๋ยวเราเอาให้โยมแม่เอาทองไปไว้ทำบุญใส่ตู้ได้เลยอาโยมแม่อยากได้ทองก้อนเล็กก้อนใหญ่ยกให้เลยเจ้าหน้าที่ยกให้เลยนะโยมแม่ไปนั่งที่โต๊ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ยกไปให้ นะไปนั่งเขียนชื่อก่อนสาธุสาธุ พอไหมนะพอไหม สาธุสาธุ วาง แผ่นทองปิดหัวใจพระพุทธเจ้ามีแค่ในมือหลวงพ่อแค่นี้นะโยมเนาะ แบ่งกันคนละแผ่นนะโยมเนาะทำบุญนะใส่ตู้ที่ตรงนี้ได้เลยโยมเอาตู้มาเอาตู้ตรงนี้มา เอาตู้ตรงนี้มา ใครจะทำบุญปิดทองหัวใจพระพุทธเจ้าเอาพานมาวางแผ่นทองอ่ะ เอาพานมาวางแผ่นทอง ใครที่เจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆโยมนี่เลยโยม อธิษฐานปิดทองหัวใจอวัยวะภายในพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ที่โต๊ะ ตรงนี้ด้านหน้าเตาหล่อพระตรงนี้โยม นี่ ใส่ไว้ในพาน ดู นี่ถึงว่าเกิดมานี่จะอายุ100 ปีแล้วยังสวยอยู่เลยเนี่ยโอ้ทำบุญทองต้องยอมแม่สักหน่อยเผื่อเขาจะยกสมบัติให้นะ แหม อโยมมานะแผ่นทองหลวงพี่มีไม่เยอะและมีเวลาให้ทำเพียงนิดเดียวนะใครอยากหายเจ็บหายป่วยทำบุญใส่ตู้ตามศรัทธาเลยโยมเดี๋ยวหลวงพ่อต้องปิดก่อน
เอายายหรือเปล่าเลยค่ะ ยายก็หยิบไม่ออก เดี๋ยวเอาตังค์ใส่ตู้ก่อนนะคะใครปิดเราตังค์ใส่ตู้นะคะ นั่นน่ะมันมี ได้ยัง ถอดรองเท้าก่อน
ย่ามหลวงพ่อไปไหนเนาะ แต่ช่วงนี้โยมตามอัธยาศัยนะโยมเนาะทำบุญทองก็มีจำนวนจำกัดนะโยมเนาะทองแท่งใหญ่เนี่ยรีบเลย นะ อ้าว นี่เก็บไว้ให้หลวงพ่อเลยนะ อย่าให้ลูกศิษย์เอาไปนะ มะม่วงจากรังสิตจากรังสิต
น้อยแปะยัง น้อยแปะยังไม่แปะยังลูก
ตอนนี้
ไม่แปะยังลูก ไม่อาถ่าย
นายโยมแม่สำรวย นายโยมแม่สำรวยพร้อมคณะเศรษฐีใจบุญเจ้าภาพประธานสร้างพระพุทธปางประจำวันพฤหัสนะกำลังอธิษฐานจิตนะลงทองแท่ง เล็กๆโยมแม่ไม่ทำต้องใหญ่ๆนะ ขอให้โยมแม่มีบารมีใหญ่สุขภาพแข็งแรงรวยยิ่งกว่าเก่าสาวยิ่งกว่าก่อนนะโยมแม่เป็นที่รักของมนุษย์และเทพพยดาทั้งหลาย นะ โยมใครที่เจ็บป่วยอ่อนแอตอนนี้ มาปิดทองอธิษฐานปิดทองหัวใจอวัยวะพระพุทธเจ้าแผ่นทองให้คนละแผ่นเท่านั้นโยมเพราะว่ามีจำนวนน้อย นะคนละแผ่นนะอธิษฐาน นะทำบุญใส่ตู้ตามศรัทธาได้เลย นะ อันนี้หลวงพ่อพระอาจารย์ช้างยังนี่องค์นี้ก็ไม่ธรรมดาโยมเดี๋ยวจะนิมนต์ขึ้นแล้วใครอยากจะลงนะ หัตถ์มหาเทพเรียกว่าการเงินติดขัดนี่ต้องให้อาจารย์ช้างลงนะให้ นี่องค์นี้นี่โยมเอ้ยคลองแปดนี่ ปกติไม่มีเวลามาวันนี้โยมเอ้ย ต้องมาไม่มาไม่ได้เดี๋ยวขาดกันพี่น้อง เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะศิษย์น้องบอกให้มาต้องมานะปกติแล้วงานท่านรัดตัวมากนะลูกศิษย์ลูกหาท่านไม่ยอมให้ออกจากวัดเลยนะ พระอาจารย์ช้างแห่งวัดดอนใหญ่พระเถราจารย์ผู้ทรงเวทนะลงนะเรียกทรัพย์โยมใครที่การเงิน
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ